เก็บเงินได้ถือว่าขโมยไหม ถาม สมมุติว่าผมเดินไปเจอเงินตกอยู่กลางถนนซึ่งก็ไม่เคยรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ (เคยได้ยินบ่อยๆ ทำนองคนเก็บขยะเคยเจอแหวนเพชรในซองที่ถูกทิ้งโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ) ถ้าเรานำเงินมาเข้ากระเป๋าตัวเอง วิบากจะเป็นเช่นไร ถือว่าผิดศีลข้ออทินนาทานไหม แล้วกรณีที่เราพยายามสืบหาเจ้าของอย่างเต็มที่ แต่หาไม่ได้จริงๆ จะยังผิดอยู่ไหม อีกอย่างถ้านำทรัพย์ดังกล่าวไปทำบุญ ผลบุญที่ได้จะเป็นเช่นไร ส่วนเจ้าของตัวจริงถ้าไม่ได้อนุโมทนา จะได้บุญตามเราหรือไม่อย่างไร และถ้าเป็นคุณดังตฤณเจอเงินคุณจะทำอย่างไรกับเงินนั้น ต้องทำความเข้าใจเรื่องธรรมชาติของสิทธิในการครอบครองกันก่อนครับ ตามกฎของธรรมชาตินั้น คล้ายคลึงกับกฎหมายทางโลก นั่นคือ สิทธิครอบครองสมบัติจะคงอยู่ตราบเท่าที่เจ้าของยังไม่ตาย และ สแลช หรือ ยังไม่ยินยอมยกให้แก่ผู้อื่น สิทธิในการครอบครองเป็นสิ่งที่มีพลังในตัวเอง หากใครมาทำลายสิทธินั้น เจตนาฉกฉวยสิทธินั้นไปครอบครอง โดยเจ้าของไม่ยินยอม ก็ได้ชื่อว่าทำกรรมข้อที่ว่าด้วยการลักขโมยเต็มร้อย สิทธิในการครอบครองจะเป็นพลังที่เป็นกลางกับเจ้าของเดิม